สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมกสิมาแนะนำ แว่นตาตัดแสงครับเหมาะสำหรับ ผู้ที่ชื่นชอบการยิงปลาตกปลานะครับ เมื่อเฮามีแว่นตัดแสงแล้วเฮาก็สิสามารถแนมเห็นโตปลาที่อยู่ใต้น้ำได้ชัดเจนนะฮะ เออเพราะมันมีความสามารถพิเศษที่สามารถตัดแสงได้ แว่นที่ผมใส่อยู่ขณะนี้นะครับ ผมก็สั่งซื้อใน Lazada Shopee นะครับราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่ง คุณสมบัติมันก็เป็นเลนส์ polarized นะครับนี่ก็เป็นเลนส์ของ Eagle Eye นะฮะ สีชาครับ นะ เบิ่ง นี่ครับเป็นสีชา นะฮะนี่ polarized สติกเกอร์ก็ที่พิมพ์ว่า polarized Eagle Eye นะ อันนี้ผมซื้อมาในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ วัสดุกะพรีเมียมดีครับเนี่ย ก็มีสลักรุ่นนะฮะ แบบ โคตรดีอะนะครับได้มาแล้วครับ ก็คือผมก่อนหน้านี้ผมเคยใส่อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ดีขึ้นกันเป็นเลนส์ polarized นะครับแต่ก็บ่แม่นของ Eagle Eye ก็ก็แนมเห็นปลาดีขึ้นกันนะครับแต่ตอนนั้นเหมาะสำหรับแดดจ้าๆแห้ง นะครับถ้าเกิดเฮาอยู่ในแสงหน่อยที่ครึมๆแหน่มันสิมืด แต่ Eagle Eye นี่สามารถแนมเห็นนะครับในที่ที่มันแสงสว่างหน่อยนะ อันนี้ก็มาบอกต่อนะครับผมก็บ่ได้ค่าโฆษณาพอบาทเด้อ นะครับ ของดีแล้วบอกต่อ เดี๋ยวผมที่ล่องเอาซองในหมู่ป่านะฮะ นี่เป็นกล้องมือถือนะครับ อ่า ท่านพี่น้องแนมโดยตาเปล่านะฮะก็ที่เห็นสภาพน้ำจังซี่แหละ ก็สิแนมเห็นแบบโตปลายากๆนะครับส่วนหลายเขาสิเห็นแบบเงาสะท้อนอยู่ผิวน้ำนะครับเงาสะท้อนนี่เกิดจากแสงแดดนะมันสะท้อนกับผิวน้ำนะมันก็สิเกิดเงาสะท้อนคือกระจกเงานี่ครับ เขาก็สิแนมเห็นเป็น กลุ่มเมฆเป็นใบไม้ใบบัวนะฮะเอาแต่ถ้าเกิดเขา สวมแว่นตา Eagle Eye เข้าไปนะฮะ โอ้ยมันบ่คือสายตาคนบันไดครับพี่น้อง แปลกคือกันเนาะนี่ฮะ นี่ สวมเข้าไป มันสิตัดแสงให้ครับ เขาก็สิแนมเห็นตัวปลาชัดขึ้น มันมือถือมันบ่คือสายตาครับ แปลกคือกันไหม พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นปลาน้อยๆปลาซิวในใบบัวบ่ครับ อ่ามันสิเป็นกลุ่มก้อนเลยนี่คันตาเปล่านี่ผ่านอันนี้มือถือมันสิบ่เห็นนะครับเหมือนตาเปล่าเฮา เฮาเห็นเงาเงาใบบัวเงาเมฆนะฮะแต่ถ้าเกิด สวมแว่นตาเข้าไป เงาตัวนั้นมันสิหายเลยครับมันสิบ่เป็นจังซี่นะสายตาจริงเฮาสิบ่เป็นจังซั่น เงานั่นสิหาย คือแว่นตาตัวนี้มันกับมันสะท้อนอีกเทื่อครับเลนต่อเลนสะท้อนต่อเลนน่ะมันก็เลยเงามันเลยบ่หายแหม มันบ่ตัดแสงในเลนกล่องนะครับแต่มันตัดแสงในแอนสายตามนุษย์นะครับ เอา คือ สิปากว่าบ่เท่าหนึ่งตาเห็นนะครับหนึ่งตาเห็นบ่เท่าหนึ่งมือค้ำ นะหนึ่งมือค้ำบ่เท่าเฮาลองเองนะพี่น้อง เออมื้อนี้ผมก็มา หมายเก่าเวลาใหม่นะฮะก็พ่อปลาโดอยู่สองตัวนะฮะ ก็บ่ได้ยิงครับ <laughs> มันตัวน้อยเลี้ยงไว้ นะครับผม เดี๋ยวนะมันบ่มีปลาก็เลยเอามาคุยเล่นกับพี่น้องนะครับแชร์ความหูครับ เนี่ย หาเบิ่งครับ คือกันที่ใส่ตัวละร้อยกว่าบาทก็ได้คือกันนะแต่ข้อเสียของตัวละร้อยกว่าบาทก็ คือมันคันแสงหน่อยยามใดมันสิเบิ่งมืดเลยครับมันสิมืดนะ แต่ถ้าเกิดเป็นของ Eagle Eye นี่ก็แสงหน่อยก็ยังแนมเห็นนะฮะ อืมเขาว่าสีชานี่ตัดแสงได้ดีครับแนมเห็นตัวปลาได้ดีก็ลองเบิ่ง นะฮะ เนี่ย Eagle Eye นะฮะ เลนส์ polarized Eagle Eye นะฮะ ก็โอเคครับวัสดุก็ดีใส่ดีนะดูดีมีราคาอยู่ครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นของแท้นะพี่น้องก็เลือกซื้อเลือกหาเบิ่งใน Shopee Lazada แหละครับนะ คันอยากได้เดี๋ยวผมสิแนบลิงก์ให้เบิ่งครับ ตัวนี้เขาก็ว่าของแท้นะครับรับประกันของแท้ พี่น้องครับ เป็นยังไงกะพิจารณาเบิ่งครับลองซื้อมาใส่เบิ่งนะครับ ผมว่าดีแน่นอนนะครับจังไดก็ดีกว่าตาเปล่าเฮาเพราะว่าตาเปล่าเฮานี่บ่สามารถตัดแสงสะท้อนได้แต่แว่นตาตัวนี้เฮ็ดได้ครับ แต่ภาพเฮาเห็นผ่านกล้องมือถือนี่มันมันก็บ่ตัดออกนะครับมันบ่คือสายตามนุษย์นะ ต้องลองเอามาใส่นะครับ คือคันซื้อมาแล้วบ่เป็นดังผมว่านะครับ มาคอมเมนต์ด่าผมเลยนะครับแต่ต้องซื้อให้มันถือของแท้นะครับอ่าเลนส์ polarized Eagle Eye เด้อ นะครับอืมเขาก็ฮู้กันดีครับในวงการ อ่ายิงปลาตกปลานะครับเพราะว่ามันแนมเห็นปลาใต้น้ำเลยครับ ใส่ขับรถขับล่าย่ามเว้นนี่ก็ดีขึ้นกันครับลองแล้วนะเขาเห็นมิติชัดขึ้น นะครับเป็นจังไดกะขอบคุณครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ